สวัสดีครับผม Admin พันนะครับ มาอยู่กับ ID นี้นะครับ ไปที่ ฉายาก่อนเลยครับ 7 ID นี้มีกรอบคอนซีซั่น19นะครับ แล้วก็คอน1ซีซั่นใหม่ตามนี้ อันนี้ไม่ได้ปลดอะไร อ่ะมาดูที่ชุดนะครับ ไปไวนิดนึงนะ 7,000 บาทนะครับ ID นี้ ปืน9กระบอกนะ ลูกค้ามาฝากขายนะครับ กระเป๋านะ ก็เป็น ID ซีซั่น น่าจะใหม่ๆหน่อยนะครับ หลังๆแล้วล่ะอ่ะเพราะว่าซีซั่นแรกๆไม่ค่อยมี ของเลยนะก็คือได้แข่งเวล4นะครับ อันนี้เวล4อ่ะดูนี่ไปก่อนครับเดี๋ยวไปดูใน หน้าแลบดีกว่า ดูย่อยๆไปก่อนนะครับ พวกปืนนะดูกระทะหน่อยครับ ก็ติดต่องานกลางนะครับถ้าแชทผม มันแจ้งเตือนช้าครับ ให้โทรตามนะครับ ผมอยู่หน้าคอมตลอดแล้วครับแต่บางทีมันอ่านแล้วไม่เจอนะ มาเจออีกทีก็ ชั่วโมงหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย มันไม่ขึ้นนะครับ ช่องทางที่ผูกนะครับ Twitter ว่างหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเฟซนี่รับประกันนะครับถ้าขายได้ก่อนนะ แต่ถ้าเกิด ยังขายไม่ได้ก็เดี๋ยวมันคงหลุดไประหว่างที่กำลังโพสต์ขายนะครับ เมลของขวัญไม่มีนะ ประมาณนี้นะครับ ลืมดูอะไรมั่ง ตัวละครนะ เปิด3ตัว รูปลักษณ์ ประมาณนี้ ไปดูที่ปืนอัพนะครับ หน้าโชว์รูมนี่ไม่ได้เปิดอะไรเลยนะ ก็ได้อันนี้นะครับ แล้วก็เทคโนนะ ยาง อันนี้ใส่อะไรดี ห้องแลบ <coughs> ใส่วิกเตอร์ดีกว่านั้น วิกเตอร์อยู่ไหนวะ อยู่ใน เอ้ย อยู่ใน อ่ะ SMG เหรอ ประมาณนี้ ปุ๊บ อ่ะ ที่เรามีแล้วนะครับ ปุ๊บ ตามนี้นะครับ เวล 1 SKS Lucy M76 อันนี้เวล 4 QBZ ปืนจาน อะไรลูกซองเหรอ ไม่ใช่ M24 นี่เวล 4 เวล 4 ประมาณนี้นะครับ 7,000 บาทนะครับ ใครถูกใจนะครับ ติดต่อ Admin พันนะครับ ด่วนโทรนะครับ 0867576772 เท่านั้นนะครับ ฝาก UC นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับผม ขอบคุณที่ไว้ใจเสมอมานะครับผม